กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสมบูรณ์ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมบูรณ์ก็ได้ลงมาตลาดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอ่าว่าสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยบ่าวสมบูรณ์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราลงมาแล้วก็ส่งเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิอ่าซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินแล้วก็สิเมือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวสมบูรณ์กำลังอยู่ตลาดพี่น้อง กำลังสิลงไปซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็กำลังย่างเลาะตลาดอยู่พี่น้อง แล้วเราเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเนาะว่าบ่าวสมบูรณ์กำลังสิย่างไปทางตลาดสดเนาะ สิไปซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินก่อนพี่น้อง แล้วก็ เดินทางเมือเนาะ นี่พี่น้อง กำลังย่าง ตลาดเนาะ อันนี้บ่าวสมบูรณ์ก็กำลังสิไปซื้อเครื่อง กำลังสิเข้าไปทางตลาดสดเนาะ ตอนนี้ก็ ก็อยู่ที่ เตรียมกำลัง ซื้อ อยู่ในกินเนาะพี่น้อง แล้วก็ซี้นพี่น้องเด้อ ตลาดเนาะ เพราะว่าเราสิซื้อมาจักโลสองโลพี่น้องมาอยู่ กินเนาะ แล้วก็ บ่าวสมบูรณ์ก็กำลัง เลาะไปทางตลาดสดอยู่พี่น้อง
เอ้ยบ้าบ้า เอาเอาเลยไปนั่นเลย
พี่น้องตอนนี้ก็บ่าวสมบูรณ์ก็กำลังสิ อ่าซื้อ ไปอยู่ในกินอยู่พี่น้องเอ้ย กำลัง ย่างเลาะหาอะไรอยู่ในกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นตลาดสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวสมบูรณ์มาก็สวายแล้วพี่น้อง ลงมาสวายแล้วพี่น้องก็เลย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เลาะเบิ่งเนาะ เป็นปลาเนาะ เป็นปลาเป็นหยังพี่น้อง นี่เนาะ บักหอยเนาะ บักหอยก็มีหลายพี่น้อง ให้อยู่ในกินเนาะพี่น้อง บ่าวสมบูรณ์ก็ได้มาเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นปลานิลเนาะ ปลานิลนี่ก็งามใหญ่พี่น้องเอ้ยโลละโลปลายพี่น้อง ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เนาะ กะหล่ำก็มีพี่น้องหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอ่ออยู่ ตลาดสวรรค์พี่น้อง แม่ค้าชาวขายก็ก็มันเนาะ อันทางสิบพันกีบพี่น้อง เออ ซี้นเป็นหยังก็มีหลากหลายเนาะ คือว่าอาหารการกินนี่หลายพี่น้องอยู่แขวงสะหวันหั้น ตลาดเช้า อยู่ตลาดใหญ่สวรรค์ไชเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
ตลาดใหญ่สวรรค์ไชเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้บ่าวสมบูรณ์ก็ลงมาผู้เดียวพี่น้อง พาเลาะตลาดคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา เอ่อมาส่งเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ นี่บ่าวสมบูรณ์ก็ ลงตลาดพี่น้องมาเลาะเบิ่งเนาะ ว่ามีหยังแหน่อยู่นี่ โอ้ไข่มดแดงก็งามงามพี่น้อง ส่วนทางในนี่ก็ สิเป็นโซนของ เอ่อพวกซี้นพวกหยังเนาะพี่น้อง ข้างในเป็นซี้นเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นกุดเนาะพี่น้องเนาะคนก็บ่อยากหลายปานใดแหน่ แต่คนก็เขาปิดร้านหลายพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ทางนี้เป็น ตรุษจีนเนาะ แขกคนก็ บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง นี่พี่น้อง แขกคนก็ เพราะว่าทางนี้น่ะสิเป็นพวกโซนขนมพี่น้อง ว่าสิวนก็มาส่งเครื่องของกัน หลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราสิสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นโซนขนมพี่น้อง เปิดผู้ใดอยากมาซื้อมาขายก็มาได้พี่น้องเอ้ย ขนมเนาะ หลากหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้บาสมุนก็กำลังเลาะอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิซื้อทางนี้เนาะพี่น้อง มาซื้อลูกชายกินพี่น้อง ตอนนี้บาสมุนก็ กำลังเลาะอยู่พี่น้อง ตอนนี้บาสมุนกำลังเลาะอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้นี่บาสมุนก็ได้ซื้อน้ำหานเรื่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บาสมุนได้เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วกันนะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนนี้บาสมุนก็ได้ อ่าซื้อไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เดินทางเมื่อพี่น้อง เพราะว่า อ่าเฮาซื้อสวยก็บ่ได้เพราะว่าพาจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคือตลาดเนาะคือตลาดสวรรค์พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้เป็นตลาดสวรรค์เด้อเด้อ จีนก็มีที่งามๆพี่น้อง เพราะว่าบาซิมุนก็ไปซื้ออยู่พี่น้องซื้อไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็ โลหนึงเนาะ นี่ พี่น้องอยู่อยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย บาซิมุนก็สิได้ย่างออกไปพี่น้องสิได้เมื่อแล้วพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ มันก็สวยเลยเนาะ ว่าบางสมมุติ เอ่อมาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องส่งเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิได้เดินทางเมื่อ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นทางออกเออ บางสมมุติก็สิได้ออกเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ย่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อ่าบางสมมุติก็ ซื้อ เครื่องหลากหลายอย่างหลายอย่างอยู่พี่น้อง เมื่อไว้เนาะ นี่พี่น้องบางสมมุติก็สิซื้ออันนี้เมื่อนำเนาะ เพราะว่าได้มาตลาดแล้วก็เลยซื้อมาเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ซื้อไปที่เรียบร้อยพี่น้องก็สิได้เดินทางเมื่อเลยเนาะเพราะว่าบางสมมุติก็มาเอาอันนี้แหละพี่น้องแล้วก็ เฮาสิเมื่อเพราะว่าเราซื้อเมื่อไว้เนาะ ตอนนี้เราก็เอาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ พอเราได้มาเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างเมือพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิเมือแล้ว เพราะว่ามื้อเช้านี่มาแต่เช้าพี่น้อง มาก็มาผู้เดียวแหน่พี่น้อง ก็เลย
กำลังว่าบอก
เฮาก็ สิเมือแล้วพี่น้องก็เลยเดินทางเมือเนาะ เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ว่าตอนนี้บ่าวสมบูรณ์กำลังย่างเมือเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้บ่าวสมบูรณ์ออกมาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังสิเข้าหารถเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็อยากขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ และก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวสมบูรณ์ตอนนี้ก็บ่าวสมบูรณ์ก็มาฮอด รถเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยและสิได้เดินทางเมือเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็มาอยู่ตลาดตะวันเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้ว